กราบสบายดีพี่น้องเมิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้พบกับบ่าวนิดเนาะหรือว่าอ่าเป็นซองเนาะพี่น้องอ่า YannithNTL Channel เนาะพี่น้องอ่า มื้อนี้พบกับบ่าวนิดอีกเนาะอ่า ก่อนที่จะไปเบิ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วย นะฮะอ่ะ โอเค เราจะ มารีวิวสวนบ่าวนิดเนาะพี่น้อง นี่ก็เป็นสวนมันต้นเนาะพี่น้อง <laughs> นี่ก็สวนเนาะก็ บ่ได้กว้างปานใดเนาะประมาณเฮกตาร์ครึ่งเฮกตาร์เนาะพี่น้อง เออนี่เนาะ ดนๆจะมาเบิ่งเทื่อหนึงเนาะพี่น้อง นี่จะโคตรงามเลยเนาะ <laughs> ฮะ เราจะไปเบิ่งอยู่ในสวนนะฮะ จะไปไสจ้ะ ฮะ ฮะ ไปขุดขี้กระเดือนเนาะพี่น้อง เนาะเราจะ ไปเบิ่งอยู่อยู่ในเนาะจะเป็นแนวใดอยู่นอกก็เห็นประมาณนี้เนาะพี่น้อง ก็งามเติบเนาะ อ่ะเราจะไปเบิ่งอยู่ในสวนเนาะพี่น้อง ตอนนี้เราก็ เข้าอยู่ในสวนแล้วเนาะ นี่เนาะพี่น้อง ก็ยาวปานนี้เนาะ บางบอนก็ยาวประมาณสองเมตรกว่าๆเนาะสามเมตรพุ่นแหละ อ่า เนาะ หาก็ได้ปลูกปีนี้เนาะพี่น้อง บ่าวนิดก็มารีวิวไปรีวิวสวนเนาะมื้อนี้เนาะ บ่ได้ไปไสเนาะ นี่ ก็สูงกว่าข่อยเนาะพี่น้องโอ้ จนลบหัวพุ่น <laughs> โอ้โห โคตรงามเลยนะพี่น้อง นี่ก็เบื้องนี้แฮงงามนะพี่น้อง เนาะ โอ้บ่าวนิดก็เตี้ยเนาะเตี้ยเติบแต่ว่ารออยู่ <laughs> ยองตัวเองเนาะพี่น้องบ่เป็นหยัง อ่าแนวเฮาบ่าวนิดยังโสดเด้อพี่น้องเด้อ คัน สาวคนใดเนาะสนใจก็มา คอมเมนต์ ด้านล่างนี้ได้เนาะพี่น้อง <laughs> ยองตัวเองบ่เป็นหยังพี่น้องอ่ะ เราจะมา รีวิวอ่าสวนเฮาต่อเนาะ จะไปเบิ่งอยู่อยู่ในพุ่นเนาะ จะเป็นแนวใดไป นี่ก็เป็นหญ้าเนาะพี่น้องบ่ได้บ่ทันได้ฉีดยาหยังเนาะบ่ได้ตัดซ้ำก็เป็นเกิดเป็นธรรมชาติเลยเนาะบ่ได้ใส่ฝุ่นอิหยังก็นี้เนาะประมาณนี้โอ้หากระปุกปีนี้นะทุกคนกระปุกปีนี้ ปีทำอิฐเนาะพี่น้องปลูกปีทำอิฐก็ลองปลูกประมาณอ่าครึ่งเฮกตาร์เนาะพี่น้องอ่าบ่าวนิดจะอ่าบ่ค่อยได้เฮ็ดนำแม่เนาะมีแต่แม่ปลูกหลายน้องเนาะเฮาก็บ่ได้ส่วนน้อยสิได้เมือบ้านเนาะพี่น้องเฮาก็ไปเรียนอยู่ในเนาะอยู่ในแขวงแขวงเฮานี่แหละอ่าตอนนี้เฮาก็บ่าวนิดจะอยู่บ้านอ่าบ้านดอนเสือเนาะพี่น้องก็บ้านบ้านเอ็นทีใต้เนาะบางบางคลิปเฮาจะใส่ว่ากวนโอยเนาะแนวบ่าวนิดจะเป็นเผ่าโอยเนาะอ่าเผ่าโอยก็เลยว่าใส่กวนโอยก็ได้เนาะอ่าเฮาก็อยู่บ้านดอนเสือหรือว่าอินทีใต้เนาะพี่น้องอ่าเมืองสนามไชแขวงอัตตปือเฮานี่แหละข้อยก็เรียนอยู่เทคนิควิชาชีพเนาะวิชาชีพส่วนน้อยสิได้เมือบ้านเนาะอ่าว่างๆจะได้วันอาทิตย์วันเสาร์จะมาช่วยพ่อแม่อ่าแม่นแหละช่วยปลูกนี่เอาปลูกแต่เดือนอ่าประมาณเดือน เดือนหยังวะเดือนสามเดือนสี่เนาะพี่น้องประมาณอ่านี่เดือน เดือนเก้าแล้วเนาะเดี๋ยวนี้ก็เดือนเก้าแล้วพี่น้องประมาณเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดอ่าประมาณสี่ห้าเดือนเนาะพี่น้องก็ใหญ่ส่ำนี้เนาะอ่าเบื้องนี้ก็เป็นอ่ามันต้นเขาว่ามีราคาเนาะพี่น้องก็เขาคือสิได้หลายนะแต่ว่าเราหากระปลูกปีนี้นะพี่น้องอืมบ่าวนิดหากระปลูกปีนี้กับพ่อแม่เนาะอ่าคันว่าได้ปีนี้พอได้พอได้อ่าเทินหรือว่าเล็กๆน้อยๆก็ปลูกเพิ่มเนาะแต่ว่าส่วนเราประมาณเฮกตาร์เต็มๆเนาะพี่น้องแต่ว่าปีนี้บ่ได้เฮ็ดเบิดคันว่าเฮ็ดปีหน้านี้เราก็เฮ็ดเบิดเนาะพี่น้องอ่ะเราจะไปเบิ่งอยู่อยู่ให้มันสุดเนาะอยู่ในให้มันสุดอ่าบ่ทันสุดนะพี่น้องส่วนเรายังสิยาวๆอยู่เนาะมันกว้างแน่ประมาณครึ่งเฮกตาร์เนาะพี่น้องอืม เบื้องนี้อ่าน่าจะเป็นอ่าปลูกอ่าสุดท้ายเนาะพี่น้องปลูกอ่าแบบอ่าสุดท้ายนะสุดท้ายหมู่เนาะก็เลยบ่สูงปานใดเนาะแต่ว่าเบื้องนี้ก็มันต้นอ่ามันต้นกินเนาะพี่น้องมันต้นกินมันต้นพื้นบ้านเฮานี่แหละอ่าคันผู้ใดอยากกินเนาะก็มาคอมเมนต์ด้านล่างอ่าคลิปของเบานิดได้เนาะคันว่าอยากอยากซื้อเนาะพี่น้องอยากซื้อหรือว่าอยากมากินมาลินมาลินนำเบานิดเนาะเวลาเฮาลุกเนาะลุกมันนะเฮามากินนำเบานิดได้เนาะพี่น้องบ่เป็นหยังก็มาเป็นหมู่เป็นเพื่อนก็ได้เนาะพี่น้องนี่จะเป็นเบื้องนี้บ่งามเนาะพี่น้องไปใส่หึบ่พาวติบ่พาวติอ่าเพิ่นถ่ายอยู่หั่นเด้อจะมารีวิวต่อต่อเนาะพี่น้องอ่าเบื้องนี้ก็ปลูกสุดท้ายเนาะสุดท้ายหมู่เนี่ยเบิ่งเลยต่ำแต่ว่าบอนบอนนี้เนาะพี่น้องบอนสูงๆนี่แต่ว่ามันเป็นอ่าฝุ่นลายเนาะพี่น้องนี่อยู่นี่เนาะมันเป็นฝุ่นลายฝุ่นก็กกไม้กกตอกเขาจูดอยู่หั่นเนาะพี่น้องก็เลยมันงามเนาะแต่ว่าเบื้องนี้แถวนี้อ่าดินธรรมดาเนาะพี่น้องอืมเบื้องนี้ก็ยังบ่งามเนาะพี่น้องบ่งามปานใดอืมอ่ะนี่เฮาเตรียมสุดอ่าส่วนเฮาสุดแล้วเนาะสุดของการอ่าปลูกเนาะแถวนี้ก็เป็นหัวเนาะล้อมหัวก็ <coughs> ล้อมหัวอ่าด้วยไม้เนาะแม่เฮาพ่อแม่เฮาก็บ่ทันได้ซื้ออ่าได้ซื้อน้ำลักจับเนาะหรือว่าจั่งใดก็เอาไม้แถวนี้เนาะแถวสวนเฮาเองบ่เป็นหยังเนาะเฮาเฮ็ดธรรมดาแต่ว่าคันเฮ็ดหลายปีนี่ก็อาจสิซื้อโครงเหล็กก็ได้เนาะประมาณนั้นคันว่าเฮามีนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็บ่มีเนาะอ่าครอบครัวเฮาก็พอใช้พอกินอยู่เนาะพี่น้องอืมคันบ่มีอีหลีเฮาจะบ่ได้เฮ็ดอีหลีเด้พี่น้องเชื่อบ่าวนิดบ่คันว่าบ่มีอีหลีนี่เฮาก็ไปไสก็บ่ได้เด้ไปเรียนก็บ่ได้เนาะพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวนี้พ่อแม่เฮาพอกินพออยู่อ่าสวนก็ได้เฮ็ดเนาะพี่น้องสวนก็ได้เฮ็ดนาก็ได้เฮ็ดเนาะแต่ไร่ก็บ่ได้เฮ็ดเนาะไร่เพราะว่าเฮาปลูกมันแถวนี้เนาะปลูกหาก็เริ่มปีนี้อ่ะเราจะไปต่อนะพี่น้อง อ่าแล้วก็แถวนี้นะพี่น้องก็เป็นอ่ามันอาจสิตายแน่หน่อยหนึงเนาะอ่าเบื้องลุ่มนี่ก็เป็นอ่าน้ำห้วยเนาะพี่น้องน้ำห้วยเนาะทีนี้ก็เป็นห้วยนี่เนาะเบื้องนี้เบื้องอันนี้เบื้องลุ่มนี่ก็เป็นห้วยเนาะห้วยอ่าห้วยลึกนี่แหละเนาะพี่น้องนี่สุดของสวนแล้วนะพี่น้องก็เบื้องนั้นก็กว้างเติบประมาณครึ่งเฮกตาร์เนาะแต่นี้หัดฝนก็ประมาณครึ่งเฮกตาร์นะพี่น้องนี่เนาะเบื้องนี้ก็บ่งามปานใดก็เบื้องนี้ก็เป็นคือเก่าเนาะเป็นมันต้นกินพี่น้องอ่าผู้ใดอยากมากินก็คอมเมนต์อ่าด้านคันอยากมากินเป็นหมู่เป็นเพื่อนเนาะยามเฮาลกมันเนาะลกนั่นอ่าอ่าคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะพี่น้องอ่าฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะฮะขอขอบใจ บ๊ายบาย